สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันกับวิชาภาษาไทย การอ่านคำที่ประสมสระอา ชั่วโมงที่สี่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านตามครูเลยนะคะ พออาพา พา ตออาตา ตา มออามา มา ออาอา อา ลออาลา ลา ตออาตา สออาสา ตาสา ดออาดา รออารา ดารา รออารา ชออาชา ราชา ทีนี้เรามาดูความหมายบ้างนะคะ คนนี้นะคะชื่อว่าตาสานะคะ ตออาตา สออาสา ตาสา ตาสา นักเรียนดูสิคะ ตอนนี้คุณพ่อ กำลังพาใช่ไหมพาลูก มา พามา พามาอาจจะ มาโรงเรียนนะคะ เห็นมีกระเป๋าเนาะ คุณแม่คนนี้ก็พา พาลูกเหมือนกัน พามานะคะ ส่วนคนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นพี่เนาะ พาน้องหรือพ่อนะ พ่อพามาเห็นไหมคะ อ่า แล้วคุณตาคนนี้ก็พา พาอาจจะพาลูกหรือพาหลานเนาะ พามาแต่งชุดนักเรียนน่าจะพามาโรงเรียนนะคะ อ่า พามาก็คือมีผู้หนึ่ง คนหนึ่ง คนหนึ่งเป็นคนพามา อีกคนหนึ่งก็ตาม ตามมานะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปเองนะคะ มีอีกคนหนึ่งพามานะคะ สะกดตามครูค่ะ พออาพา มออามา พามา คนนี้ก็คือตาใช่ไหมคะ ตออาตา ตา ตา คนนี้ก็คือน้องของพ่อเราเรียกว่าอานะคะ ออาอา อา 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 สัตว์ชนิดนี้เราเรียกว่าลา รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับม้า แต่จะตัวเล็กกว่าเนาะ แล้วมีบางอย่างอย่างเช่นหู แล้วก็ หน้าตาเขานะคะจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนกันนะคะอ่าลออาลา ลา อันนี้ก็คือลาของจริงนักเรียนเห็นไหมคะอ่าในชั่วโมงก่อนคุณครูเปิดภาพม้าให้นักเรียนดูเนี่ยม้าเขาจะ คล้ายๆกันแต่ม้ามันจะตัวใหญ่กว่าแล้วรูปร่างดูจะแข็งแรงกว่าใช่ไหมคะลาก็เหมือนกับจะตัวเล็กกว่านะคะแล้วก็ดูกล้ามเนื้อดูอะไรก็ ดูแล้วมันก็ไม่แข็งแรงเท่ากับม้าเนาะอ่าลออาลา ลา คนนี้ชื่อดารานะคะดออาดา รออารา ดารา เอาละค่ะดารานะคะก็เป็นได้ทั้งชื่อคนนะคะชื่อคนชื่อดาราก็ได้หรือว่าคนที่มีอาชีพเป็นนักแสดงนะแสดงละครแสดงภาพยนตร์ให้เราดูเราก็เรียกว่าดารานะสามคนนี้เป็นดารานะคะสะกดตามครูอีกครั้งนะคะดออาดา รออารา ดารา ต่อไป ภาพนี้นักเรียนเคยอ่านมาแล้วในชั่วโมงก่อนนะคะก็คือราชาใช่ไหมคะรออาราชออาชา ราชา ค่ะราชาก็คือผู้ครองแผ่นดินนั่นเองนะคะ ราชา ต่อไปนะคะเรามาอ่านเรื่องกันบ้างนะคะหนึ่งตออาตา สออาสา ตาสา พออาพา ตออาตา มออามา ตาสาพาตามา เอาละค่ะนักเรียนจะเห็นตาสาใช่ไหมคนนี้ตาสาคนนี้ตาตาสาพาตามานะคะ มาที่ไหนเอ่ยดูนะ สอง ตออาตา สออาสา ตาสา พออาพา ออาอา มออามา ตาสาพาอามา นอกจากตาสาจะพาตามาแล้วตาสายังพาอามาด้วยตาสาจะพาใครมาอีกนะดูต่อไปอ๋อสามตออาตา สออาสา ตาสา พออาพา ลออาลา มออามา ตาสาพาลามา อ่าตาสานอกจากจะพาอาพาตาแล้วตาสายังพาลามาด้วยใช่ไหมคะข้อสี่ตออาตาสออาสา ตาสา พออาพาดออาดา รออารา ดารา มออามา ตาสาพาดารามา อ่าแล้วดูห้าตาสาจะพาใครมานะคะ ห้า ตออาตา สออาสา ตาสา พออาพา รออารา ชออาชา ราชา มออามา ตาสาพาราชา มา โอ้โหตาสาพามาห้า สี่คนนะคะกับหนึ่งสัตว์นะคะ ก็คืออะไรบ้างพาตามาพาอามาพาลามาพาดารามาแล้วก็ยังพาราชามาด้วยนะคะทีนี้นักเรียนมาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอาหน้าสี่ตามคุณครูอ่านแบบไม่สะกดนะคะหนึ่ง ตาสาพาตามา สองตาสาพาอามา สามตาสาพาลามา สี่ตาสาพาดารามา ห้า ตาสาพาราชามา อ่าเป็นไงคะตอนนี้เราเรียนเรื่องของใครคะนักเรียน ตาอะไรคะ ตาสาใช่ไหมคะตาสาทำอะไรตาฉาตาสาพาเนาะพาใครมาบ้างก็มีหนึ่งมีตา อา ลา ดาราแล้วก็ ราชานะคะ อ่านักเรียนคงจะอ่านภาษาไทยนะคะคำที่ผสมสระอาได้แล้วนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเรียนย้อนคลิปกลับไปดูซ้ำๆฝึกอ่านซ้ำๆภาษาไทยเป็นภาษาเป็นวิชาทักษะเนาะต้องอ่านบ่อยๆใช้บ่อยๆนะคะนักเรียนอาจจะมีความยากลำบากนิดนึงเพราะว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนใช้ภาษาลาหูภาษาลีซอเนาะภาษาไทยบ้างใช่ไหมคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเรื่องภาษาเนี่ยเราสามารถเรียนรู้กันได้เนาะนักเรียนก็ฝึกอ่านตามครูนะคะฝึกไปอย่างนี้นะคะฝึกบ่อยๆนะฝึกอยู่บ้านนักเรียนก็ ฝึกพูดภาษาไทยบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านภาษาไทยได้ดีนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีจ้า